ส่องหกซุปตาลูกครึ่งมีใบหน้าสวยเด่นจนหลายคน จากคุณแม่ชาวไทย โดยคิมนั้นมีพี่ชายสองคนครับ พี่สาวหนึ่งคน ส่วนเธอนั้นเป็นลูกคนสุดท้อง ต้องบอกเลยนะครับว่าครอบครัวนี้หน้าตาดียกบ้านเลยทีเดียว คนที่สาม มากกี้ราศี นักแสดงและยูทูบเบอร์แม่ลูกสอง เดิมทีมีชื่อว่ามาการิต้า บเรนเซียกา เป็นลูกสาวคนโตของคุณพ่อดานิเอลชาวสเปน และคุณแม่เน่งอรศรี ดีกรีอดีตนางงามและมิสยูนิเวอร์ซิตี้ มีน้องสาวหนึ่งคนครับ นั่นก็คือมารีนา ด้วยความสวยโดดเด่นแบบลาติน ทำให้ทั้งสองพี่น้องนั้นได้เข้ามาโลดแล่นในวงการบันเทิงเหมือนๆกัน มีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมายเลยทีเดียวครับ คนที่สอง ยาย่าอุรัสยาสเปอร์บัน ซุปตาคนสวย น่ารัก สดใส ลุคอินเตอร์ เป็นสาวน้อยลูกครึ่งนอร์เวย์ ลูกสาวคนเล็กสุดของครอบครัวสเปอร์บัน มีพี่สาวพ่อแม่เดียวกันหนึ่งคนครับ คือพี่แคทริยา ยาย่าและพี่แคทนั้นค่อนข้างจะสนิทกัน คุยกันได้ทุกเรื่อง เช่นเดียวกับคุณพ่อซีกู๊ดที่คอยให้คำปรึกษาลูกๆ ทำให้เติบโตมาด้วยการเลี้ยงดูแบบฝรั่ง มีความเป็นตัวเองสูง และก็สามารถพูดได้ถึง ห้า ภาษาด้วยกันครับ
คุณพ่อเป็นเป็นฮีโร่ของบ้าน
นี่
ใช่ค่ะจะเป็นแบบว่าคนที่มามาช่วยเหลือลูกๆตลอด
คนที่ หนึ่ง ชมพู่อารยา หรือชื่อจริงก็คืออารยาอัลเบอร์ตาฮาร์เกตเซเลบริตี้เจ้าแม่แฟชั่นไอคอน ลูกสามแล้วล่ะครับ แต่ก็ยังสวยไม่ส่าง เพราะว่ามีเชื้อสายอังกฤษ ชาวเมืองผู้ดีมาจากคุณพ่อทำให้เธอนั้นมีใบหน้าที่เด็ก สุดๆไปเลยครับ